สั้นนะคะ อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
เขาเขาเป็นอะไรกันคะเขา แม่มาตอยเป็นอะไร
ชมโฆษณาให้ช่องมาต่อย Channel แล้วก็ช่องช่างพงไอเดีย Channel ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ แม่มาตอยใครเป็นอะไรคะ
โยกกำแพงหลังแม่มาต่อย
สายแก๊สหลุดค่ะเขาบอกว่าสายแก๊สหลุด
เหรออ๋อสายแก๊สหลุดเหรอคะ โอ้ โอ้เรามาไหม <laughs> โอ้นี่ยายละนี้นะคะยายละนี้ นี่นะคะ โอ้ อ่า สายแก๊สสายแก๊สหลุดนะคะ เนาะ เกิดอุบัติเหตุนะคะ เกิดอุบัติเหตุ นี่นะคะอ่ะอย่าไปใกล้มาก อย่าไปใกล้มาก
แล้ววิ่งวิ่งเอา เอาลูกชิ้นหนีครับไปแล้ว
นี่
วิ่งเอาลูกชิ้นหนีเมื่อกี้ครับเมื่อกี้แม่แม่แม่วิ่งยังไงครับเอาลูกชิ้นหนีไปไหน
ถือลูกชิ้นไปไม้หนึ่งวิ่ง
วิ่งไปเลยเอาลูกชิ้นหนีไปด้วย
นี่ อ่ะวิ่งยังไงแม่วิ่งยังไงเมื่อกี้น่ะ แม่วิ่งยังไงคะเมื่อกี้วิ่งยังไง
ไว้แล้วตกใจเห็นเนาะเราอยู่ไกลเนาะ
โอ้อยู่ใกล้ไฟด้วยเนาะ
หมอหนุ่มก็เอา
แล้วแล้วแล้วแม่บุญถินเห็นไหม
แม่บุญถินก็เห็นแม่บุญถินก็วิ่งก่อนยายโจ้
เมื่อกี้ได้เมื่อกี้หนูยืนอยู่นู่นได้ยินเสียงตุ้มเอ้า
เลยนะ
คิดว่าใครใครทำอะไรแตก
ค่ะคิดว่าอย่างนั้นแหละแต่มองไปก็เห็นไฟ
อืม
ตกใจแม่บุญถินตกใจ
โอ้ ตกใจมากใช่ไหมคะโอ
ตกใจเลยนะคะไม่เคยเห็น
้นี่นะคะ
หมอนมเป็นไงหมอนมเมื่อกี้นี่เป็นไง
เหตุการณ์แบบนี้เลยนะคะ
อืม
บ้าง
โอ้ยเจ้าวิ่งเอาหน่อไม้เข้าไปคอยแม่มาต่อยแล้ววิ่งไปเอากูเด็กกินหมดแล้ว
นี่ ไหนไหน นี่นะคะโอ้
กำลังกินน้ำพริกวิ่งเลย
แล้วแล้วแม่แม่
จะมุดจะมุดใต้โต๊ะเลย
แล้วแม่ละแม่ละวิ่งไปทางไหนแม่ละวิ่งไปทางไหน
โอ้ยตกใจเหมือนกันนะ
สักวัน
ถือเนี่ยอยู่เมื่อกี้มันอย่างเงี้ยงับตกใจ
อันนี้มันจะแตกยายจะคิดอยู่นะ
ค่ะ
คือไม่ได้เคี้ยวเลยเมื่อกี้ไม่ได้เคี้ยวเกิน
กำลังต้มต้มชิคชิ้นนี่
ตกใจติดคอเงี้ย
อ๋อแม่แม่ละกำลังแบบนั่ง
ตาย
นั่ง
ตัวนี้จะพลิก
นั่งปิ้งลูกชิ้นอยู่นะคะ
เราเพื่อแก๊ส เราก็
ไปกับไฟทั้งหมด
โอ้นี่นะคะ <laughs> นี่
กลัวจริงนะ
เราไปนึกถึงแก๊สใน้นั้นไง
<laughs> โอ นี่นะคะเนาะ
แล้วรถก็จอดอยู่ใกล้ตรงนั้นด้วยไง
อืมนี่นะ
กลัวไง
ดีครับพี่หมอหนุ่มไม่อยู่
นี่นะคะเราไปดูนะคะ อืม
มันแดดอยู่แบบนี้เด้อ
นี่นะคะก็นะ
มาได้มาได้
สสายแก๊สมันก็
ออกมากัปตัน
มามามาออกมา
เจ้าจะไปอยู่เลาะๆแล่ๆแถวนั้นนะ
นี่นะคะก็
เจอพี่ยอด
นี่นะคะก็อ่า
เหตุการณ์สถานการณ์เกิดขึ้นอย่าง
มันสามารถระเบิดได้นะคะเนาะ
ไม่ไม่
โอ้ นี่นะคะก็เนาะ มันเป็นเหตุการณ์แบบ ไม่คาดฝันนะคะไม่คาดฝันเนาะ อืม นี่นะคะก็ เนาะ
ดีไม่เอาลูกชิ้นไปปิ้งเอาไหม
อืม
ไปแล้วขอปิ้งลูกชิ้นก่อนหรือเปล่า
แล้วอยู่ดีๆมันระเบิดขึ้นเลยเหรอพี่
อยู่ดีๆมันก็ระเบิดขึ้นเลย
โอ้ มันมันสายมันหลุดหรือยังไงคะ
คิดว่าสายมันหลุด เดี๋ยวช่างเขาก็วิ่งมาตรงปั๊มลมนี้เราก็ไม่รู้ว่าเขาวิ่งหนีเราก็วิ่งหนีตาม
อ๋อ ค่ะ โอ้
ถ้าเขามาวิ่งปิดนี้แล้วก็มันก็ดับ
อ๋อเขาวิ่งมาปิดมาปิดไอ้ที่แกน
เนี่ย ให้ปิดที่ปั๊มลมเนี่ย
ปั๊มลมก่อนโอ
ค่ะ
้
เราก็ไม่กลัวไม่รู้ว่าเขาวิ่งอะไรเนาะเราก็เห็นเขาวิ่งเราก็วิ่งก่อนเขาเลย
มัน ค่ะ อืม
ค่ะกลัวนะคะพอเขาว่าวิ่งวิ่งมาปิดมันก็ดับเลยนะไฟ
อ๋อ อ๋อนี่นะคะ
ค่ะ
โอ้ย
เนาะ ก็เหตุการณ์ไม่คาดฝันเนาะ
เหตุการณ์ไม่คาดฝันนะคะ ค่ะ
เหตุการณ์ไม่คาดฝันนะคะ
ถ้าระเบิดมานี่ไปเมื่อ
อืม
ถ้ามันระเบิดโอ้ยรถลาอยู่ตรงนั้นคงจะ ไหม้หมดเลย
อืม
ค่ะกลัวมากๆเลยนะคะตอนนี้เหตุการณ์แบบนี้นะคะอย่าให้เจอบ่อยนะคะเพราะว่าคงจะค่ะ ตกใจมากเลยนะคะ
หมอลงเมื่อกี้เนี่ยหมอลงจะมุดใต้โต๊ะ
นี่นะคะก็
ก็เห็นตั้งตั้งตั้มจะกระโดดหนีเนาะ
อ๋อ
ตั้งตั้มเขาโดดเลยนะ
นี่นะคะเราไปดูนะคะก็นี่นะคะก็มันมัน แม่ดา
เอิ้นขวัญให้ยายรองหน่อย
นี่นะคะ นี่นะคะ นี่นะคะก็
ปิ้งลูกชิ้นอยู่เนาะยายเนาะ
เป็น
ยายเรากำลังวิ่งลูกชิ้นคอยก็กินปิ้งไก่อยู่นะ
นี่นะคะ
ยายนี่มันแห้งแห้ง ว่าหันไปเบิ่งเชิงลูกชิ้นลั่นตาตั้มรถวิ่งหนีห้วยมันสิอยู่เฮ็ดหยังวะ
อ๋อ เอาตัวไหนตัวไหนมันหลุดละแม่ตัวไหนหลุดคะ
เอา โอ้ช่างก็วิ่งหนีเหรอแม่
ตรงนู้น ว้ายที่แท้เพิ่นมาวิ่งปิ้งเป้า
อ๋อ
เพราะว่างานนี้เบิดคัก
อ
คิดอยู่ในืใจนะวะ
ม ค่ะ
คิดอยู่ในใจ
ผมผมนึกว่าไอ้นั่นรถ
อืม ยินดีด้วยนะได้พินแล้วใช่ไหม
โอ้ยค่ะดีใจ
ขึ้นมา
โอ้
ด้วยพี่
พูดเลยแฉก
ยทำไมเร็วจังเลยยังเลยพี่เขาส่งมา
ของพี่เฟื่องยังไม่มาบอก
เจ้าเอาได้
วันที่สิบนี่เอง
จากจากป้าลองนั่งถึงจุดที่เกิดนะครับ ก็ประมาณสัก
แต่แต่แต่แม่ดาเปิดช่องก่อนหนูใช่ไหม
สิบเมตรเนาะป้าลองได้ยินแล้วก็ได้ยินเสียงแล้วก็ได้มีเปลวไฟนะ
ใช่ อืมดีแล้วดีแล้ว
ก็เกิดจากสาเหตุนะครับถังถังเชื่อม
ไม่เป็นไรทำไปต่อไป
ค่ะ
เขาเป็นเชื่อมเชื่อมเหล็กอะไร
ของหนู เห็นบอกว่าส่งมา
นาที
สักอย่าง
วันที่
ระทึก
นี่แหละครับ
สิบแล้วแหละแต่ตอนนี้คือ
เนาะ นี่ช่างตั้มก็ยังเชื่อม
ไปรษณีย์ที่บ้านปิดหมดแล้วไม่ไม่ไม่ส่งงานแล้ว
เป็นสายสายที่ปล่อยนะครับ
เขาจะส่งอยู่ที่บ้านพี่เฟื่องบอก
จ้ะ
ปล่อยความดันออกมาเนาะมันก็เกิด
หนูให้ส่งที่บ้าน
มันช้าเพราะว่าเขาปิด
รั่วนะครับ มันก็เกิดแรงดันขึ้นมานะครับ
ใช่ คือปิดหมด
โอ้บ่ไหววะมันนี่
โอเคนะครับ
สำหรับคลิปนี้
จะแม่นคอยอันนั้นนะ
สรุปประมาณนี้นะครับไม่มีใครเป็นอะไรนะครับ
เนี่ยนะคะก็ เนาะก็มันเป็นเพียงแค่ว่าสายแก๊สหลุดเฉยๆนะคะไม่มีอะไรนะคะ เนาะ
อะไรคะ เก็ตรุดแต่ว่ามันปีเปลวไฟ
อ๋ออ่ะแก๊สหลุดแล้วมันมีเปลวไฟใช่ไหม
คอยแม่นรถข่อยเลย
อืมเนี่ยนะคะ
กี้กล้องไทยจับได้ไปแล้ว